อืม สวัสดีครับ มาแล้วนะ มาแล้ว มาแล้ว Bitcoin ก็นะครับ ก็ตามที่บอกนะ ผมบอกในกลุ่มว่าจะกลับมาทำคลิปอีกทีก็ต่อเมื่อ Bitcoin เป็นขาขึ้นนะครับ <laughs> กลับมาแล้ว กลับมาแล้วนะครับ ขาขึ้นนะครับ แล้วยังลงไม่จบ ทำอยู่ สองสามช่องนะครับ ตอนนี้ อืม Bitcoin Bitcoin นะครับ กลุ่มหลักก็บอกว่าตรงนี้เป็นเวฟสามนะครับ อืม อืม สาม สี่ยังไม่จบ ตรงนี้เพิ่งเป็น A นะครับ B อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีลงต่ออีกชุดหนึ่งนะครับ Bitcoin ลงอีกนะครับ เวฟสี่ ก่อนที่จะขึ้นไป แปดหมื่น เก้าหมื่น นะครับ มีลงอีก อาจจะขึ้นมาโซนนี้ก่อนนะ เจ็ดหมื่นสองพัน แถวนั้นนะครับ Bitcoin เดี๋ยวเอาประมาณนี้ก่อนนะ Bitcoin เดี๋ยวมาตามให้ กลับมาแล้ว กลับมาแล้วนะครับ มาจริง มาจริงด้วย โอเค